อร่อยมากเลย กรอบนอก นุ่มใน ใช้ได้ค่ะ ภูที่สองแกะเลยอันนี้ภูที่ สามสรุปแล้ว ทุเรียน ลูกนี้มีสามภูที่สองแกะเลยอันนี้ภูที่ สามสรุปแล้ว ทุเรียน ลูกนี้มีสามภูที่สองแกะเลยอันนี้ภูที่ สามสรุปแล้ว ทุเรียน ลูกนี้มีสามภู มาแล้วสั่งวันก่อนรวดเร็วทันใจเลยนะคะ นี่ แบบที่ผ่ามาแล้วภูภูสวยไหม
แม่มอง
แอ
เล็กๆน่ารัก
น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พอดีไหมหรือว่า หน้าตา จะเป็นยังไงเนาะอ่ะเราลงมา ผ่าลองดูนะคะ ทุก ให้ลูกให้หลานกินซะเนาะอันนี้ก็จะกินแค่นี้แหละเดี๋ยว เบาหวานจะถามหา นี่เดี๋ยวจะให้ ให้ลูกให้หลานกินซะเนาะอันนี้ก็จะกินแค่นี้แหละเดี๋ยว เบาหวานจะถามหา งาน อืม โอ้นี่นี่คนนี้นี่เขาต้องให้จริงๆนะต้องให้คุณแม่กินก่อนนะคุณแม่ชอบทุเรียน เอาให้คุณ มาแล้วสั่งวันก่อนรวดเร็วทันใจเลยนะคะ นี่ แม่กินก่อนหืม
มือบ่บาย
คู่นี่จองไว้ให้ให้ นี่เดี๋ยวจะให้ สักนาทีพักแล้ว อร่อยมากๆเลยนะคะ
มากินบ่
ได้ชิมแล้ว
กินเลยบ่นี่บ่
เอาให้ให้
กินตัวน้อย
ให้คนใช้พลัง
เรียน
จัดแบบสวยงามแล้วจัดสรรปันส่วนดูสิคะลองชิมดูสิอ่าไหนใครจะชิมดู
ที่มัน
ลองชิมดูสิ มาแล้วสั่งวันก่อนรวดเร็วทันใจเลยนะคะ นี่
เรียน
จัดแบบสวยงามแล้วจัดสรรปันส่วนดูสิคะลองชิมดูสิอ่าไหนใครจะชิมดู
ที่มัน
ลองชิมดูสิ
เรียน
จัดแบบสวยงามแล้วจัดสรรปันส่วนดูสิคะลองชิมดูสิอ่าไหนใครจะชิมดู
ที่มัน
ลองชิมดูสิ เอาปูนี่แหละ โอ้ อร่อยมากเลย
ยังมาทันได้กิน
จะกรอบเนาะ ได้มาครึ่งหนึ่งแล้ว
อันได้คุ้มอันแบบผ่าแล้วกับอันนี้
เราต้องเลือกแบบ ไหน จะได้กินไหมคะ ส่งกลิ่นหอมออกมาแล้ว สุกแล้ว
อันนี้สุกแล้วนะคะ
สวยงามมากเลยหนึ่งคู่ จ้า
เน้น
มาแล้วภูงาน
ภูไม่เน้น
อืม โอ้นี่นี่คนนี้นี่เขาต้องให้จริงๆแล้วต้องให้คุณแม่กินก่อนนะคุณแม่ชอบทุเรียน เอาให้คุณ ให้ลูกให้หลานกินซะเนาะอันนี้ก็จะกินแค่นี้แหละเดี๋ยว เบาหวานจะถามหา หอมเนาะ แต่กินเรากินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวจะลองชิมนิดนึงก่อนเนาะ เอาลองชิมนิดนึง สุกแล้ว
อันนี้สุกแล้วนะคะ
สวยงามมากเลยหนึ่งคู่ จ้า
เน้น
มาแล้วคุณแม่เด้อ
ภูไม่เน้น
คุณลูกเนี่ยกินหน่อยๆเอา โอ้ลืมไป <laughs> ขอบคุณนะคะชิมแล้วอร่อยมากเลยค่ะ เอาคู่นี่แหละ โอ้อร่อยมากเลย
ยังไม่ทันได้กินนี่
<laughs> จะกรอบเนาะ มาแล้วสั่งวันก่อนรวดเร็วทันใจเลยนะคะ นี่ อ๋อยังไม่หมดอีกเหรอ
ถ่ายคลิปเฮ้ยไม่รู้ลองดูเฉย
ปาดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลองชิมดูเนาะ หมด เออทุเรียนทุเรียนหอม มาแล้วสั่งวันก่อนรวดเร็วทันใจเลยนะคะ นี่ นี่เดี๋ยวจะให้ อร่อยมากเลย กรอบนอก นุ่มใน ใช้ได้ค่ะ มาแล้วสั่งวันก่อนรวดเร็วทันใจเลยนะคะ นี่
ตังก็กินค่ะ
แม่โอ้ได้ได้แค่นี้
มือบาย
แม่กินก่อนหืม
มือบายเหรอ
คู่นี่จองไว้ให้ให้ ไหม จะได้กินไหมคะ ส่งกลิ่นหอมออกมาแล้ว อร่อยมากเลย กรอบนอก นุ่มใน ใช้ได้ค่ะ อร่อยมากเลย กรอบนอก นุ่มใน ใช้ได้ค่ะ แบบที่ค่ะมาแล
แม่มง้
วภูภูสวยไหม แอ
เล็กๆน่ารัก
น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พอดีไหมหรือว่า ไหม จะได้กินไหมคะ ส่งกลิ่นหอมออกมาแล้ว สักนาทีพักแล้ว อร่อยมากๆเลยนะคะ
กิน
ได้ชิมแล้ว
นั่นตัวนี้แล้วเนี่ย
กินเลยบ่นี่
อ่าให้ให้
กินตัวน้อย
ให้คนใช้พลังสุกแล้ว
อันนี้สุกแล้วนะคะ
สวยงามมากเลยหนึ่งคู่ จ้า
เน้น
มาแล้วภูเรียนหมอนทองจ้า
ไม่เน้น
สั่งมาหนึ่งกิโล
สิปัวลงแล้วคนน่ะ
เป็นเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ทุเรียน
จัดแบบสวยงามแล้วจัดสรรปันส่วนดูสิคะลองชิมดูสิอ่าไหนใครจะชิมดู
ขึ้นมากู
ลองชิมดูสิงาน อืม โอ้นี่นี่คนนี้นี่เขาต้องให้จริงๆแล้วต้องให้คุณแม่กินก่อนนะคุณแม่ชอบทุเรียน เอาให้คุณ เอาปูนี่แหละ โอ้อร่อยมากเลย
ยังไม่ทันได้กินเลย
จะกรอบเนาะ
ทุเรียน
จัดแบบสวยงามแล้วจัดสรรปันส่วนดูสิคะลองชิมดูสิอ่าไหนใครจะชิมดู
ขึ้นมากู
ลองชิมดูสิสุกแล้ว
อันนี้สุกแล้วนะคะ
สวยงามมากเลยหนึ่งคู่ จ้า
เน้น
มาแล้วภู
ไม่เน้นทุเรียน
จัดแบบสวยงามแล้วจัดสรรปันส่วนดูสิคะลองชิมดูสิอ่าไหนใครจะชิมดู
ขึ้นมากู
ลองชิมดูสิเรียนหมอนทองจ้า สั่งมาหนึ่งกิโล
สิปัวลงแล้วคนน่ะ
เป็นเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่พามาแล้วภูภูสวยไหม แอน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พอดีไหมหรือว่า สักนาทีพักแล้ว อร่อยมากๆเลยนะคะ
กิน
ได้ชิมแล้ว
แล้วเนี่ย
กินเลยบ่นี่
อ่าให้ให้
กินตัวน้อย
ให้คนใช้พลังเรียนหมอนทองจ้า สั่งมาหนึ่งกิโล
สิปัวลงแล้วคนน่ะ
เป็นเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท มาแล้วสั่งวันก่อนรวดเร็วทันใจเลยนะคะ นี่ เอาปูนี่แหละ โอ้อร่อยมากเลย
ยังไม่ทันได้กินเลย
จะกรอบเนาะ
ตังก็กินค่ะ
โอ้ได้ได้แค่นี้ สักนาทีพักแล้ว อร่อยมากๆเลยนะคะ
กิน
ได้ชิมแล้ว
แล้วเนี่ย
กินเลยบ่นี่
อ่าให้ให้
กินตัวน้อย
ให้คนใช้พลังแม่กินก่อน หืม
มือบุบาย
คู่นี่จองไว้ให้ให้สุกแล้ว
อันนี้สุกแล้วนะคะ
สวยงามมากเลยหนึ่งคู่ จ้า
เน้น
มาแล้วภูแม่กินก่อน
ไม่เน้น
หืม
มือบุบาย
ภูนี่จองไว้ให้ให้กู ภูนี้
เดี๋ยวนี่
อืมเอา มือล้างแล้วนะคะ
ล้างแล้วค่ะ
อืมเรากินเองนี่แหละโอ้ได้ได้แค่นี้
ไม่ล้างก็กิน ไม่ล้างก็กินค่ะ
แม่กินก่อน หืม
มือบุบาย
ภูนี่จองไว้ให้ให้สุกแล้ว
อันนี้สุกแล้วนะคะ
อืมสวยงามมากเลยหนึ่งภู จ้า
เน้น
มาแล้ว
ไม่เน้น
ไหม จะได้กินไหมคะ ส่งกลิ่นหอมออกมาแล้ว หอมเนาะ แต่กินเรากินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวจะลองชิมนิดนึงก่อนเนาะ เอาลองชิมนิดนึง อ๋อยังไม่หมดอีกเห
ถ่ายคลิปเลย
ไม่รู้ลองดูเฉยๆ
รอ ปาดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลองชิมดูเนาะ หมด เออทุเรียนทุเรียน